สวัสดีค่ะ ตอนนี้ชนะมา family นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะไปกันที่นาญ่าคาเฟ่นั่นเอง ซึ่งอยู่ในวิบูลย์พันธ์ออร์แกนิกฟาร์มนะคะทุกคน ซึ่งแบบว่าเป็นคาเฟ่ธรรมชาตินะคะ นั่งแล้วก็จะเห็นวิวทุ่งนาด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคาเฟ่ที่อยู่ในอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงนะคะ นั้นเดี๋ยวเราตามไปเที่ยวไปดูกันเลย เย้ ไปดูกันเลย ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนนะคะไปที่ทุ่งนานะทุกคนเราจะพาทุกคนแบบนั่งกินแบบน้ำชาชิลๆอร่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะพาทุกคนไปชมวิวแบบทุ่งนาแบบจุๆกันเลยใช่ที่ต่างจังหวัดนะ ต่างจังหวัดแต่แบบมีทุ่งนาแล้วแบบมีแบบแนวคาเฟ่ด้วยทุกคนนั้นเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตอนนี้ก็คือเป็นบรรยากาศของรอบๆนะทุกคน มันน่าจะรับน้ำหนักสองคนไม่ได้ค่ะ อันนั้นน้ำหนักมันน้อย ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ร้านวิบูลย์พันธ์ออร์แกนิกนะคะ วันนี้เราก็แบบมาถ่ายคาเฟ่กันนะทุกคนก็คือ อันเนี้ยก็จะเป็นแบบรังนกลงมาใช่ไหม แต่ว่าเราเดินขึ้นมาจากบันไดข้างล่างเมื่อกี้นะคะข้างบนก็จะแบบคุ้มๆอย่างนี้แต่ ใช่ว่าจะแบบรังนกอะไรอย่างเงี้ยให้แบบถ่ายรูปแหกเกือบ นี่นะคะ ตรงนี้จะแบบมองวิวลงไปเห็นแบบปลาด้วย เห็นไหม ใช่เราอยู่ในกรงนกแล้วจ้า มันจัดโอเคข้างล่างนี้ก็จะแบบว่าเป็นแบบน้ำนะทุกคนนี่เห็นไหม นี่อันนี้แบบมองลอดจากกรงนกก็จะว่าเป็น น้ำอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะว่ามีแบบมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะโอเคนั้นเดี๋ยวคือเราสั่งเมนูของหวานไว้เยอะมากเวอร์ละเวอร์มากประมาณนึงนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงคิวเนาะก็ประมาณไปถามมาแล้วเมื่อกี้ก็2คิวนั่นเดี๋ยวเราไปให้ดูตอนที่เราขนมหวานมาแล้วก็เครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยนะไป ลงค่ะ ไปนั่งรอที่โต๊ะแล้วกันไปจ้า ฟึ๊บแพนไปเลย คือแบบวิวสวยเวอร์ทุกคนเอาจริง เราก็ต้องทำผมสวยๆทำแต่งหน้าแต่งตาให้สวยๆนะคะทุกคน ให้ถ่ายรูปเข้าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไปเราจะลงจริงๆนะที่นี่มีความ <laughs> ไม่ใช่ความ มีฟาร์มหมูฟาร์มวัวความอะไรฟาร์มอะไรอีกอะฟาร์มอะไรอะ ฟาร์มอะไร แก่เหรอ เออนั่นแหละ นั่นแหละ ลงดีกว่าทุกคน เสียวนะคะ อยู่ไปก็แบบคือเสียว ลงค่ะทุกคน ลงจ้า คือแบบเอาจริงปลาเยอะมากเลยนะ ปิดไหมค่ะ เมื่อกี้ไม่มีคนเราก็แบบ รับลมเต็มที่ไป อึ๊บ ยืนตามรอย ไปที่โต๊ะค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ